สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ ซึ่งก็เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็คงจะได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวกันนะครับ ในช่วงนี้การท่องเที่ยวก็น่าจะคึกคักกันนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้ามเลยก็คือเรื่องราวของการระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตนเองนะครับจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ในช่วงนี้ครับมีเรื่องราวของวิธีการป้องกันตนเองนะครับจากโรคโควิด สิบเก้า จากนายแพทย์วินัยวาโบจา แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสุขภาพปอด อายุรแพทย์ด้านระบบทางเดินหายใจและภาวะวิกฤตทางเดินหายใจ ไปติดตามรับฟังจากคุณหมอกันครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มักจะมีอาการไม่รุนแรงหรือไม่แสดงอาการ หรือที่เรารู้จักกันว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนั่นแหละค่ะ แต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั้นจะมีอาการหนักไปจนถึงขั้นเสียชีวิต และที่เรามักได้ยินว่าถ้าเชื้อลงปอดจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการหนักนั้น ปอดจะเป็นตัวบ่งชี้ต่อโอกาสรอดของผู้ป่วยหรือเปล่า ไปคุยกับคุณหมอวินัยเพื่อทราบกลไกของโควิด และหาทางป้องกันยับยั้งต่างๆ โดยเริ่มจากตัวเราเองกันดีกว่าค่ะ
ก็ให้จินตนาการนะครับ มันเหมือนเม็ดไวรัสล่องลอยอยู่ในอากาศ เหมือนฝุ่นนะฮะ ง่ายๆเลยครับ เราสูดมันหรือเราสัมผัสมัน มันเข้าไปในทางเดินหายใจปุ๊บ มันก็จะไปเกาะตามเยื่อบุ คำว่าทางเดินหายใจเราเริ่มตั้งแต่จมูก รูจมูกนะครับ ลงไปหลังคอ รวมถึงปากด้วยนะครับ ทางเข้าปาก ลงไปถึงหลอดลมใหญ่ หลอดลมส่วนกลาง หลอดลมส่วนเล็ก แล้วก็เนื้อปอด เยื่อหุ้มปอด ไวรัสจะมีเหมือนกุญแจที่ไปคลิกล็อกกับตัวจับในเยื่อบุทางเดินหายใจ mix and match พอดีเลย มันก็เลยเป็นที่มาว่าไวรัสโควิดเนี่ยมีความสามารถที่จะจับกับเยื่อบุได้ง่ายกว่าไวรัสชนิดอื่น เวลาเราได้รับเชื้อ เชื้อนั้นจะต้องอาศัยร่างกายเราเพื่อไปเติบโตและเพิ่มจำนวน ยกตัวอย่างเช่นเรารับเชื้อมาหนึ่งตัว เชื้อนั้นเนี่ยพอเกาะก็จะใช้เวลาประมาณห้าวัน เร็วกว่านั้นก็ได้ เร็วสุดสามวันก็มี ช้าสุดสิบสี่วันก็มี เพื่อที่จะค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปในร่างกายในเซลล์เรา พอเชื้อเข้าไปถึงเซลล์ปุ๊บ มันก็จะฉลาด มันจะไปเอาโปรตีนของเซลล์เราเนี่ยเป็นพลังงานในการเพิ่มจำนวน มันก็จะเพิ่มจากตัวหนึ่งเป็นแสนเป็นล้าน พอปริมาณที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ คือมันแน่นละ มันเต็มละ มันก็จะผุดออกมาปึ้ง เหมือนเกสรดอกไม้ง่ายๆเลยนะครับ ทางละอองที่ผู้ป่วยหายใจนะฮะ น้ำมูก เสมหะ นะ เวลาไอ สารคัดหลั่ง แม้กระทั่งปัสสาวะอุจจาระก็มี มันไม่ใช่ว่าสมมุติเรารับเชื้อวันนี้ปุ๊บเนี่ย กลับบ้านตอนเย็นเราจะไปแพร่เลย ไม่ใช่นะ คนที่รับเชื้อเชื้อจะต้องเข้าไปก่อนไปเพิ่มจำนวนก่อนแล้วกลับออกมาแพร่เร็วสุดก็ได้ถึงสามวันนะแต่ส่วนใหญ่เฉลี่ยอยู่ประมาณห้าวันถึงเจ็ดวัน
อืม อืม
เราแบ่งเป็นสองหัวข้อ วิธีดังกล่าวรักษาได้หรือไม่
ค่ะ
วิธีดังกล่าวลดอาการได้หรือไม่ อ่าไม่เหมือนกันนะฮะรักษาคือ
อืม
treatment purpose รักษาอาการคือ supportive purpose ไม่เหมือนกันในแง่รักษาก็มีคนทำวิจัยออกมาล่าสุดผมก็ดูตีพิมพ์เออปลายเดือนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาทำก็คือเนี่ยแหละฮะเออรู้จักยาแดงไหมหรือว่าเบตาดีนไหมฮะพูดภาษาบ้านๆเบตาดีน
อืม อืมค่ะค่ะ
ที่เอาไว้กลั้วคอเนี่ยก็มีการศึกษาเอาไปทำว่าเรากลั้วคอด้วยเบตาดีนซึ่งเป็นยาฆ่าเชื้อสามารถทำลายไวรัสได้ไหมข้อมูลยังไม่ไม่ได้บอกว่าช่วยได้อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนน้ำมะนาว พวกนี้ไม่มีผลในการทำลายหรือฆ่าเชื้อไวรัสเพราะไวรัสเวลามันติดปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวมันก็เข้าไปหลบในเซลล์เราละอันนี้คือในแง่การรักษาไม่มีข้อมูลนะครับ ไข้หวัดใหญ่อย่างเงี้ยที่ระบาดทุกปีเนี่ย จะเห็นว่าเราก็ไม่ได้ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อกลั้วคอหรือน้ำยาบ้วนปากหรือต้มน้ำร้อนกลั้วคออะไรไม่ใช่ ในแง่การรักษาคงคงไม่น่าจะใช่ อะแต่ในแง่การลดอาการ เช่นบอกว่าเจ็บคอมีเมือกในคอเยอะอ่ะแน่นอนครับพวกนี้ช่วยลดอาการ ลดอาการเจ็บคอได้ลดเมือกในลำคอได้ลดอาการไอได้
อ่ะโอเค
การล้างจมูกดีนะครับยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยมีประโยชน์มากเลย เพราะคนเป็นภูมิแพ้เยอะ
อืม
มันลดเมือกลดสารอักเสบใช่แล้วมันทำให้คนไข้สบายนอนได้อิ่มมากขึ้น
อืม อ่ะ
ฟื้นตัวฟื้นร่างกายได้เร็วเชื้อมา เราสูดเข้าไปปึ๊ดอาจจะเป็นเชื้อปริมาณมากหน่อย มันไม่ใช่แค่แตะจมูกหรือแตะที่คอละมันเล็ดลอดลงไปถึงหลอดลมส่วนล่างละ เนื่องจากไวรัสเนี่ยมีความจำเพาะ ที่จะจับกับเยื่อบุ ปอดผมมาก ไวรัสนี่มันฉลาดพอมันแตะถึงพื้นผิวปุ๊บมันจะรีบพยายามหลบเข้าไปในเซลล์ เหมือนไปหลบในบ้านนะฮะทำให้ภูมิต้านทานเราหาไม่เจอ ภูมิต้านทานจะไปรู้อีกทีก็ต่อเมื่อปริมาณเชื้อมันเพิ่มขึ้นออกดอกมาเป็นหมื่นตัวแสนตัวละให้คิดภาพเหมือนลูกโป่งนี่คือเซลล์พอไวรัสมันเริ่มกระจายกระจายตัวเซลล์ก็เริ่มป่องป่องเหมือนมันแน่นอ่ะมันก็หลุดออกมาระเบิดตุ้มไวรัสก็กระจายตอนนี้กระจายไปสู่เซลล์อื่นๆละ ตอนแรกอาจจะโดนแค่จุดเดียวพอมันเพิ่มจำนวนปุ๊บมันปึ้งกระจายไปสู่ที่อื่นละ
อืม
ตอนนี้พอละอองมันเยอะแล้วเป็นล้านๆตัวเรายากแล้วครับมันมันไปได้หลายที่เลยครับ มันเข้าไปในเส้นเลือดก็ยังได้ไปกระจายที่ไต
อืม
นะครับที่ผิวหนัง เยื่อหุ้มสมองเยื่อหุ้มหัวใจไปได้หมดเลยครับทุกอวัยวะเพราะมันเล็กมากต้องเข้าใจว่าทางเดินหายใจเนี่ยเวลามนุษย์เราดูดออกซิเจนเข้าไปเนี่ยผ่านจมูกลงคอมันจะไปจบที่ปอด ที่ปอดเนี่ยก็จะมีเลือดมาวิ่งเหมือน station อะมารับออกซิเจนไป แล้วกลับไปที่หัวใจหัวใจก็เหมือนปั๊มน้ำฉีดสูด ไปให้ทั่วร่างกายเพื่อที่จะไปแบ่งออกซิเจนเป็นพลังงาน แล้วเลือดก็จะไปรับของเสียพวกคาร์บอนไดออกไซด์กลับมาที่ปอดผมเพื่อให้เรา คลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกทางลมหายใจ ปลายทางมันก็คือจบที่เส้นเลือดเส้นเลือดมารับแล้วก็ไป
บอกก่อนนะคะว่าโควิดเนี่ยมันไม่ได้ต้องจะโจมตีที่ปอดหรอกค่ะ แต่มันต้องมาโจมตีร่างกายเราทั้งหมด แต่ปอดเนี่ยเป็นปราการด่านสุดท้ายของระบบทางเดินหายใจที่เรารับเชื้อเข้าไปค่ะ แล้วไม่ต้องพูดถึงเลยแน่นอนพอมาถึงปอดได้เนี่ยมันก็จะกระจายไปสู่ส่วนอื่นๆของร่างกายได้แล้ว พอถึงตอนนั้นเราก็คือวิกฤตแล้วนั่นเองค่ะ แล้วทำไมบางคนเชื้อลงปอด บางคนไม่ลงปอดล่ะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไร
ส่วนใหญ่มันขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานผู้ป่วยโรคประจำตัวของผู้ป่วยถ้าร่างกายเรามีโรคประจำตัวหรือภูมิต้านทานเราไม่แข็งแรงมันจะไม่มีอะไรที่จะไปเบรกเชื้อตัวนี้มันก็จะกระจายได้ง่ายยกตัวอย่างเช่นคนไข้ที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานนะครับโรคปอดโรคหัวใจโรคไตโรคเลือดหรือสองคือกลุ่มที่กินยากดภูมินะไม่ว่าจะเป็นโรคข้อโรคพุ่มพวงนะครับโรคผิวหนังเรื้อรังนะครับหรือกลุ่มที่สามคือเป็นคนไข้ที่ได้รับยามะเร็งอยู่หรือถ้าไม่ใช่เป็นคนไข้ที่เป็นคนไข้ที่มีโรคจะเป็นคนไข้ที่อายุเยอะหน่อยผู้สูงอายุสุดท้ายก็คือผู้ป่วยที่มีพฤติกรรมเสี่ยงสูบบุหรี่กินเหล้าเรื้อรังนะครับผมเสนออย่างนี้ครับเวลาผมแนะนำก็ประมาณนี้ผมจะให้ผู้ป่วยเนี่ยสังเกตห้องนอนเนี่ยจะมีห้องน้ำใช่ไหมครับให้เราดูทุกวันว่าจากเตียงเราเดินไปห้องน้ำเนี่ยหัวใจเราเต้นมากขึ้นไหมสองเราหายใจถี่ขึ้นไหมอันที่สามออกซิเจนเราเป็นยังไงอันนี้คือตัวชี้วัดอันที่หนึ่งวันที่สองของการป่วยที่นอนอยู่บ้านเนี่ยเอาเราลุกจากเตียงไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมาเนี่ยเออมันไม่ค่อยเหนื่อยไม่ค่อยมีอะไร
อืม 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 อืม
แต่พอเข้าวันที่สี่เนี่ยรู้สึกว่าเดินไปห้องน้ำระยะทางเท่าเดิมแต่กลับมา
อืม
เออรู้สึกมันหายใจแรงลองวัดออกซิเจนดูรู้สึกออกซิเจนจากเดิมพื้นฐานอยู่ที่เก้าสิบเก้าตอนนี้มันเหลือเก้าสิบเจ็ดละคือตกเกิน
อืม อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ละไม่ต้องรอที่สามละสำหรับที่บ้านสองก็พอแล้วรู้สึกว่าชีพจรมันเร็วเช่นจากเดิมชีพจร
ค่ะ
baseline เราไปกลับก็อยู่ประมาณแปดสิบแต่ตอนนี้ไปกลับมันหนึ่งร้อยสิบละแต่ว่าร่างกายเรามันทำงานหนักละอันนี้คือข้อสังเกตอาจจะใช้ไม่ได้ทุกคนนะครับแต่ว่าเป็นการสังเกตที่ดีมากการรักษาจริงๆแล้วเนี่ยยาต้านไวรัสไม่ว่าจะเป็นฟาวิเรมใช้เหมือนกันนะครับฟาวิเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นเคสสีเขียวเขาจะพยายามให้สีเหลืองกับสีแดงก่อนหน้านี้นะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเนื่องจากมันระบาดมากแล้วแล้วก็ทิศทาง
อืม
Home Isolation มากขึ้นเขาก็เลยพยายามเอายารักษาไวรัสตัวนี้มาให้กับเคสกลุ่มสีเขียวด้วยดังนั้นปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขียวเหลืองแดงเราให้ยาไวรัสทุกเลเวลเท่าๆกันอันนี้อันที่สองคือระยะเวลาการให้ ถ้าสีเขียวก็จะประมาณห้าวัน สีเหลืองก็อาจจะประมาณ ห้าถึงสิบ วัน แล้วแต่ดุลพินิจของแพทย์เฉลี่ยเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นเคสสีแดงอาจจะขยับสิบวันจนถึงสิบสี่วัน บางกรณีดึงไปถึงยี่สิบเอ็ดวัน แล้วแต่ดุลพินิจของผู้เชี่ยวชาญที่รักษาอยู่ การรักษาเนี่ยจะเป็นการรักษาแบบเราเรียกว่าจะใช้คำว่าประคับประคองกันได้ คนไข้มี complain อะไรเราก็ให้ตามนั้น ซึ่งยากลุ่มนี้ก็ให้ทุกเลเวลครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแดงเหลืองเขียวใคร complain ก็ให้ตามนั้น ทีนี้สิ่งที่ต่างกันเพิ่มขึ้นมาละ
ค่ะ
ตอนนี้จะเป็นยาลดการอักเสบ nature หรือนิสัยของโควิดเนี่ยมันจะต่างจากไวรัสอื่นๆที่เราเคยมีประสบการณ์มา เราติดเชื้อออกอาการมีไข้หวัดเจ็บคอนอนอยู่โรงพยาบาล
อืม
สามสี่ วัน ห้า วัน โอ้ทุกอย่างดูเหมือนจะแบบโอเคเลย ผ่านไปได้ เจ็ดแปด วันอยู่ดีๆกลับมาเริ่มเหนื่อยใหม่ เริ่มไอมากขึ้น เอาเอ็กซเรย์เจอแบบโอ้ยปื้นเต็มปอดเลย
อืม
สารอักเสบสูงมาก นี่ครับคือ nature ของโควิด คือมันกระตุ้นร่างกายเราจริงนะ แต่มันทิ้งร่องรอยการอักเสบไว้ อ่า เดี๋ยวขยายความนะฮะ การอักเสบคืออะไรก็คือเวลาเชื้อลงมาในเนื้อเยื่อ
อืมค่ะ
ภูมิต้านทานเราไปทำลาย เกิดสงครามกัน ตุ้ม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  เวลาเกิดสงครามก็จะมีการหลั่งสารอักเสบเพื่อที่จะทำลายไวรัส
อืม
สารอักเสบนั้นมันก็จะไปโดนเนื้อเยื่อผมด้วย เราเรียก collateral damage ไม่ใช่แค่ไวรัสตาย เนื้อเยื่อมันก็โดนอักเสบมันก็ตายด้วย ปัญหามันอยู่ในคนไข้บางกลุ่มครับ ไวรัสหมดแล้ว แต่การอักเสบมันไม่หยุดครับ
อืม
อาทิตย์ที่สองจะเกิดภาวะ cytokine storm เราใช้คำว่า storm คือพายุของสารอักเสบ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดการทำลายของเนื้อเยื่อปอด
อืม
อันเนื่องมาจากสารอักเสบ ไม่ได้มาจากไวรัสอีกต่อไปละ คือบริบทของไวรัสจบไปตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้ว แต่อาทิตย์ที่สองมันดันกลายเป็นร่างกายมัน over response มันสู้เกินความจำเป็น ก็จะเป็นที่มาของการให้ยาลดการอักเสบ
อืม
ก็เป็นที่มาของการให้ยากดภูมิของคนไข้ เราก็ต้องเอาสเตียรอยด์มาประยุกต์ใช้ในคนไข้กลุ่มนี้
อืม
พอช่วงแรกประยุกต์ใช้ก็มีการเก็บวิจัยแล้วพบว่าเอ้ยมัน
อืม
work จริงๆ การฉีดสเตียรอยด์ในคนไข้ที่กลุ่มหนัก ออกซิเจนตำๆ
อืม่
สามารถลดการนอนโรงพยาบาล สามารถลดอัตราการเสียชีวิต สามารถลดการใช้เครื่องช่วยหายใจได้ เอาเคสที่หนักก่อน สีแดงหรือสีเหลืองลงปอด อันที่หนึ่ง คุณต้องมีหมอประจำมาติดตามนะครับ
อืม
อย่าทิ้งนะครับ อย่าทิ้ง อันที่สองคือให้เปรียบเสมือนปอดที่เพิ่งหายเปรียบเสมือนเครื่องยนต์หรือว่าเครื่องจักรที่ยังร้อนอยู่ พอมันร้อนมากมันก็จะหลั่งสารอักเสบ มันก็ทำให้ปอดเนี่ยมีการอักเสบเป็นร่องรอยอยู่เรื่อยๆ ไม่จบสักที นำไปสู่หัวข้อที่สามคือการพักปอด กิจกรรมอะไรที่เพิ่มการหายใจ เพิ่มแรงการหายใจ ยกตัวอย่างขึ้นลงบันได ยกของหนัก ไม่ว่าจะเป็นไปจ่ายตลาดนะฮะ หรืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าทำให้หายใจแรงขึ้น อันนั้นต้องระวัง
อืม
ออกกำลังกาย ถ้าหมอยังไม่อนุญาตใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบนะครับพักให้มัน
อืม
recover ให้มันหายดีๆก่อน อันนี้ย้ำสำหรับคนไข้แดงกับเหลืองเลยนะครับ
อืม
หลายคนมองข้ามเรื่องเล็กๆนะครับ แต่รู้หรือไม่การรักษาที่ดีที่สุด การซ่อมแซมร่างกายที่ดีที่สุดคือการนอน การนอนไม่ใช่แค่เวลานะครับ นอนให้อิ่ม นอนให้มีคุณภาพ คือ quality sleep เนี่ย โอ้โห คุณซ่อมแซมร่างกายได้ดีเลย เพราะว่าการนอนมันเป็นการหลั่งสารฮอร์โมนหลายๆอย่างที่มาซ่อมร่างกาย
อืม
อันที่สองคือ
ค่ะ
hydration คือดื่มน้ำ น้ำเนี่ยก็เป็นเรื่องเล็กแต่หลายคนก็มองข้าม ลองมองไปที่โต๊ะออฟฟิศเราสิครับ มีใครตั้งขวดน้ำไหม ถ้าไม่มีก็ต้องหันมาเริ่มพฤติกรรมนี้ละ
อืม
คือที่ออฟฟิศยังต้องให้ได้อย่างน้อยสองลิตร
ค่ะ
ลิตรหนึ่งก็ยังดีอ่ะถ้ามีคนไม่อยากลุกไปปัสสาวะเยอะ
อืม ค่ะ
hydrate ตัวเองให้เยอะๆ ครับ
และอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้นะครับกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับสมัครทหารกองเกินที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือชายไทยผู้ที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเป็นผู้ที่ยังไม่เคยถูกเรียกเข้าเป็นทหารกองประจำการเพื่อบรรจุในกองพันระวังป้องกันสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยและกองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับโดยสามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยโดยไม่ใช้คุณวุฒิพิเศษเพื่อลดวันรับราชการทหารกองประจำการสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์นะครับ อาร์ ซี เอ็ม หกหก ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าสมัครด้วยตนเองก็ได้ครับที่หน่วยทหารหรือสำนักงานสัสดีกรุงเทพมหานครหรือสำนักงานสัสดีจังหวัดหรือสัสดีเขตหน่วยสัสดีอำเภอที่อยู่ใกล้และสะดวกได้ทั่วประเทศโดยไม่จำกัดภูมิลำเนานะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วละครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ธันวาคมนี้มีนัดกันนะ นัดกันมางานมหกรรมรื่นเริงการกุศลยิ่งใหญ่แห่งปี งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นัดมาสอยดาวชิงรางวัล ซื้อสลากกาชาด ชมการแสดงซื้อสินค้าและทานของอร่อยที่รวมไว้มากมาย แปดถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ งานกาชาดที่สวนลุมพินีและ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม